พลังงานรวมนะคะแรนดอมนะคะ คลิปนี้ถ้าใครหยุดดูแสดงว่าพลังงานของคุณนะคะ จะไปทายดวงหรือเช็คเสน่ห์นะคะ คุณมีเสน่ห์มากน้อยแค่ไหนมาลุ้นไปกับหมอดาวนะคะณเวลานี้ตัวคุณเองนะคะ มีเสน่ห์มากน้อยแค่ไหนโอ้โหใครเห็นใครรักใครเห็นอยากเข้าหาเป็นคนที่นะคะ ต่อให้คุณอายุมากแล้วนะคะหรือว่านะคะอายุ แค่ไหนนะคะก็มีแต่คนอยากเข้าหา ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะทุกคนที่ได้อยู่ใกล้คุณจะรู้สึกอบอุ่นเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีอบอ้อมอารีแล้วก็มีสติปัญญาใครมาขอคำแนะนำใดๆไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณจะมีความคิดเห็นดีๆมีพลังบวกให้พวกเขาเป็นคำแนะนำที่ดีเพราะฉะนั้นจะมีแต่คนอยากเข้าหาค่ะเสน่ห์เหลือล้นนะคะต่อให้คุณอายุ 60-70 แล้วนะคะแต่ก็ยังมีคนแอบชอบหรืออยากเข้าหาคุณนะคะไม่ว่าจะเพศใดด้วยนะคะไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่อบอุ่นนะคะ น่าค้นหาหรือมีคนอยากเข้าใกล้นะคะเสน่ห์แรงมากนะคะ มาดูลักษณะคนที่มาหลงไหลคุณบ้างนะคะโอ้โหนะคะไพ่ใบนี้นะคะ มีทั้งหญิงและชายบอกเลยนะคะ ใครได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยนะคะคุณมีณเมตตานะคะมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามจะมีแต่คนหลงรักคุณนะคะอยากเข้าใกล้คุณนะคะโอ้โหนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะคนที่แอบชอบนะคะ แอบชอบอยากเข้าหานี่มีหลายเพศด้วยกันนะคะไม่ว่าเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามนะคะก็แอบชอบคุณหรือถ้าได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยนะคะแอบหลงรักคุณไม่ได้นะคะมาดูใบที่3นะคะมีใครแอบชอบคุณบ้างเนี่ยในเมื่อเสน่ห์แรงขนาดนี้นะคะ คนที่แอบชอบคุณอยู่ณตอนนี้นะคะเป็นสายเปย์สายอุปถัมภ์ นะคะไม่ว่าถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะคะคนที่แอบชอบคุณอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นแม่ม่ายนะคะหรือเป็น ผู้หญิงที่มีสถานะการเงินที่พร้อมนะคะเป็นสายอุปถัมภ์นะคะนารีอุปถัมภ์นะคะแต่ถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีนะคะคนที่แอบชอบคุณนะตอนนี้ก็เป็นคนที่มีความพร้อมระดับผู้นำนะคะมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ อ่ะเสน่ห์คุณไม่เบานะคะมีคนแอบชอบคุณเนี่ยนะคะทุกเพศนะคะบอกเลยนะคะบุคลิกคุณเป็นคนอบอุ่นนะคะทุกคนก็อยากเข้าหาใครได้อยู่ใกล้นะคะบอกเลยนะคะมีแต่คนหลงรักคุณนะคะแอบชอบคุณนะคะอดไม่ได้ที่จะหลงเสน่ห์ในตัวคุณเพราะคุณนะคะมีเหมือนมีณเมตตานะคะมีความพร้อมเป็นคนที่รักสวยรักงามด้วยนะคะบุคลิกดีแถมยังอบอุ่นนะคะ มีคนที่นะคะมาแอบชอบคุณมากมายนะคะอ่ะ รู้ตัวหรือยังว่านะคะคุณมีเสน่ห์มากน้อยแค่ไหนนะคะนี่คือพลังงานของคนที่มาเจอคลิปหมอดาวคลิปนี้เลยนะคะ